ข้าพเจ้ามีความยินดี ที่ได้มาทำพิธีเปิดเขื่อนรัชประภาและโรงไฟฟ้าพลังน้ำในวันนี้ ทั้งได้ทราบตามรายงานว่าโครงการเขื่อนรัชประภา มีแผนดำเนินงานที่ละเอียดรอบคอบ ถูกต้องตามหลักวิชาทุกขั้นตอน ซึ่งเมื่อสำเร็จเรียบร้อยโดยสมบูรณ์แล้ว จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่การพัฒนาความเจริญ ด้านต่างๆของประเทศ และจะอำนวยความผาสุกมั่นคงให้แก่ประชาราษฎรได้อย่างกว้างขวาง ความสำเร็จของโครงการนี้ นับเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญอีกก้าวหนึ่ง ของการพัฒนาแหล่งน้ำและพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการยกระดับ ความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพของประชาชน นอกจากนี้ ยังเป็นเครื่องแสดง ให้เห็นถึงความตั้งใจและความร่วมมือ ที่ดีของทางราชการ ในการปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์สุข ที่แท้จริงของส่วนรวม จึงขอถือโอกาสนี้ชมเชยทุกฝ่าย โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ ทุกคนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่ได้ปฏิบัติงานร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง ด้วยความสามารถ ทำให้โครงการสำเร็จลุล่วงด้วยดีมีประสิทธิผล ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดเขื่อนรัชประภาและโรงไฟฟ้าพลังน้ำณบัดนี้ ขอให้โครงการเขื่อนอเนกประสงค์แห่งนี้ดำรงมั่นคง อยู่คู่แผ่นดินไทย เพื่อยังความผาสุกและประโยชน์อันไพศาล ให้บังเกิดแก่อาณาประชาราษฎร ตลอดสืบไป ชั่วกาลนาน
เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข